ทำเป็นเดี๋ยวทำเมื่อวานนี้ค่อยเอ็ดมื้อนี้ค่อยได้ทำ
มันใส่เยอะเกินไปมั้งแดงยิ่งคืนเลยบาทนี่
พูดดีแล้วมาลุง
อืม
อันนั้นต้องซื้อมะนาว
เอาไปสไตล์บ้านเขากินบ้าง
ดูดู แม่ครัวแต่งหน้าดู หนีบดอกมงดอกไม้เดี๋ยวปากแดงเลย
นี่นี่แหละดอกมะลิ รดน้ำต้นไม้ก็อดเด็ดไม่ได้
น้ำมือให้เป็ดเลยวะลุง
หืม วันนี้มันอะไรไหมแม่ เพิ่นสวามีไหม
อืมห้ามมากนะ อันนี้ไม่ได้เชื่อมะนาวนะเพื่อนวันนะ
นั่นเด้หัวเปียมีลำ
เขาเชื่อมะนาว อันนี้ลุงว่าไม่มักมะนาว เฮ้อ เฮ้ย
เธอไป
พอมา คนปลาดุก
เบล ไปเถอะบ่นะ
แซ่บหลาย
บอกอันโทรมาแล้วมากินข้าว
แบบหลายเผ็ดไหม
อืมก็อยากเผ็ดแบบนี้แหละ
เออ ก้อนข้าวนิดหน่อย
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มเลยเอาน้ำมาเติมในน้ำต้มอ่ะ น้ำต้มปลาอ่ะ
น้ำส้มบะลุง
ต้มปลามันจะใส่อีกนะ โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งเค็มเฮ้ยข้าวครับ คนปลาดุก
คนปลาดุก
คือปลาดุกตลาดมาเมื่อวานเนี่ย
มันเป็นอยู่หนองนี่บ่
โอ้ย
อืม
เบิดแล้ว
ร้อยหนึ่งกิน
พอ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 
ถ้วยใหญ่แล้ว
ได้สองมื้อ
มันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยวเนาะ
คือภูมิเนาะ
คุ้มเลยเลย
ป้า เบาๆหน่อยเรื่องความเค็มหน่อยเรื่อง ยายอะไร ป้าไทยบ้านอ่ะ
ไม่กินเค็มบ่
ทำไมมันเค็มเกิน
เค็มก็ ก็ก็ใส่เกลือด้วยใส่ปลาร้า
โอ้โห
สองกษัตริย์
น้ำปลาร้านะต้มตอน ต้มเคี่ยวปลาตอนที่ต้มอ่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาใช่ป่ะ ปลาร้าก็ใส่ ใส่ตัวมัน
อืม
อย่าใส่น้ำ
เขาให้กินบ่ให้ติ
เขาเอ็ดเพลือ
โอ้ยบนตีไปได้นะมันเค็มเนาะ
อืม
มันแต่มากินซอยแน่สนะ
น้อยๆเข้มๆเขาว่า
เขาก็กินสักห้าคาบ
คำแสนก็ให้กินข้าว
เช้าเที่ยงเย็น ร้องแหละ ร้องไห้แล้วนะช่างร้องแหละ
ผู้ใดเฮ็ด
รัฐบาล
มันก็บ่เข้มปานใดละ
ไปจิบเขาบ่ท่านได้เข่าปากอยู่บ่เค็มมันได้ละ
เห็นว่า TikTok เขากินตัวนี้เขาบ่
แดนถ้วยนี้เค็มไหม
มันบ่เข้มบ่เข้ม
เค็มก็ต้มน้ำร้อนมาใส่ไหม
เค็มแล้ว
ต้มน้ำร้อนมาละลายก็โอเคแล้ว
ก็พอดีเลย
บีบมะนาวตัดไปนิดนึง
เพื่อเอาน้ำตื่มได้
เขาทำอะไรให้กินแล้วกิน
ลุงเขาไม่กินมะนาวแอน
บ่ได้ครับ เอาน้ำเติมอะไรวะ
มากินข้าว
เอาน้ำเติมอะไรวะ
ไปนั่งกับป้า
ข้างเรากินก่อน
เขาเขาเธอ
ไปกับป้าไปเร็ว
เขาเธอมะนาวหรือเปล่า
มันเหนียว
ไปเร็วเร็วเร็ว
อ๋อเสืออีแล้วนะ
ไปนั่งกับ
คนเนื้อก่อน
นั่งกับป้าลุงไป
เนี่ยเอาเนี่ยเอาตัว
อ๋อมันข้นดีเนาะ
ไปหาลุงไป
มันเข้มดีเนาะ
เอาตัวโฮปลานี่ไปเฮ้ยไอ้พี่น้อย
ของไผ่เนี่ยก็ไผ่
เดี๋ยวนั่งไงป้าบอกแล้วหัวปลาให้
น้อยค่ะ
เร็ว ป้าอะไรนี่นะแม่
กินไปอยู่
ไปเร็วเมน
คิดเลย
มาแม่
เอาที่ต้มปลาต้มตำปูไอ้มาเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง
จะไปเลย
ทุกเช้าต้องทีพี Coffee
กาแฟก็ ดีครับ
เมนเมน มากินข้าวมาเร็ว
ขาดไม่ได้นะฮะ
อารมณ์ดีทั้งวัน
นั่งกัน เนี่ย มาแม่
เอาฮันนี่จังใด
<laughs>
มาแม่แม่มาจริงมาแม่
สวายขยี้ใจ
มาจำนี่
วันนี้มา มามามาจำปลาให้กันไหม
ไป
เอาเบอร์
ไปกินกับลุงไป
ที่ตั้งตรงไหน
แปรก็เฝ้าจังเลยแปรเนี่ยฮะ อ่ะไอเรื่องอีกคนนึงเอา
ไปลูกไป แต่กินข้าวแล้วก็จะค่ำสองค่ำกินข้าวว่าน งาน กินข้าว
ล่างหนามันยังไงลูกนะ หน้ามึงมองเลยไม่ต้องรู้ว่าได้ล่างหนาอยู่
อืม
ตากแดดแป๊บหนึ่งว่า
ตาแดดเบิ้ลหมูมันเงี้ยลูกเอ้ย
ไม่เขาห่มแท้ น้ำไป
พอน
บู
มันจะเจ๊งอ่ะ
ตับปากตับปลาดุก
อืม